สวัสดีจ้าน้องๆทุกคน ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดสวัสดีพี่แป้งเข้ามาเลยครับ พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดสวัสดีกันเข้ามาเลย วันนี้เป็นวันที่130วันนี้เป็นวันที่130ของการติวฟรีหน้าเพจ ใครอยู่กับพี่ครบ130วันบ้าง ใครอยู่กับพี่ครบ130วันบ้าง จากที่จะเป็นการแบ่งปันความรู้ในช่วงโควิด แบ่งปันความรู้พาน้องอ่านในช่วงโควิดสัก1 เดือน เพราะเขาบอกว่าถ้าเราทำอะไรต่อเนื่องกัน21วัน มันจะกลายเป็นนิสัย พี่ก็เลยว่าพี่จะสอนฟรีอ่ะ1 เดือน1 เดือนแต่มีหลายเสียงเลยบอกพี่แป้งพี่แป้งมาอยู่พาหนูอ่านหนังสือหนูมีกำลังใจมากเลยหนูอยากตื่นมาอ่านหนังสือทุกวันหนูอยากได้ยินเสียงพี่หนูอยากให้พี่อยู่กับหนูไปตลอดจนหนูสอบโน่นนี่นั่นพี่แป้งก็ใจอ่อนนะใจอ่อน ก็ ติวตั้งแต่วันนั้นยังไม่หยุดเลย ติวตั้งแต่วันนั้นยังไม่หยุดเลยวันนี้เป็นวันที่130ใครเข้าเรียนจนไม่หยุดเลยบ้าง ใครเข้าเรียนกับพี่ทุกวันไม่ได้หยุดเลยพิมพ์เข้ามา ใครเป็นฮีโร่แล้ว กด9ให้พี่ด้วยกด9ให้พี่ด้วย พี่สัญญาว่าพี่จะสอนทุกวันไม่หยุด จนวันนี้ถึงวันที่130แล้วพี่ยังมาคิดเลยว่าปีใหม่ ปีใหม่ถ้าพี่ไม่หยุดคนอื่นจะหยุดไหม <laughs> ปีใหม่ถ้าพี่ไม่หยุดจะมีคนมาเรียนกับพี่ไหมก่อนอื่นกด9ให้พี่ก่อนนะกด9ให้กำลังใจพี่ก่อน พี่แป้งเก่งมากเลยเรียนสอนไม่หยุดเลยคนเรียนไม่รู้คนเรียนอยู่ครบหรือเปล่าไม่รู้แต่คนสอนไม่หยุดเลย คนสอนไม่หยุดเลย ตั้งแต่วันเริ่มสอนวันนี้เป็นวันที่130แล้ว วันนี้เป็นวันที่130แล้ว มา พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดเข้ามา โอ้มีคนกด9ให้เยอะเลย <laughs> เป็นไง เป็นไง เห็นไหมเราต้องอยู่แบบว่า เมื่อเราบอกว่าเราสัญญากันแล้ว แล้วตอนนี้ใครสัญญากับพี่ว่าจะมาอยู่เรียนกับพี่ทุกวัน มาอยู่เรียนกับพี่ทุกวันก็มาเรียนให้มันได้ทุกวันนะ เราอยากเป็นคนแบบไหนสูงสุดในชีวิตเรา เราต้องการจากโลกใบนี้ไปอ่ะเราต้องการฝากอะไรไว้ เราจากไปเราอยากให้ใครพูดถึงเราแบบไหน แบบไหน และสำคัญเราอยากเป็นคนแบบไหน เราสามารถเป็นได้ดังใจคิดทั้งหมด การสอบเป็นข้าการเป็นแค่หนึ่งงานเป็นแค่หนึ่งเป้าหมายเท่านั้น คนเรามีเป้าหมายในชีวิตเยอะแยะไปหมด แล้วมีตั้งหลายด้าน เป้าหมายด้านสุขภาพ เป้าหมายด้านการเงิน เป้าหมายด้านเวลา เป้าหมายด้านสังคม สารพัดอย่างเลย เป้าหมายด้านงาน สารพัดอย่างเลย การที่จะเป็นแค่การแค่งานเท่านั้น แค่งานเท่านั้น เอาถ้าพี่แป้งอยู่สอนปีใหม่ใครจะอยู่เรียนด้วย พิมพ์เข้ามา อยู่เรียนปีใหม่ด้วย ถ้าสอนปีใหม่ใครจะอยู่เรียนด้วย เพราะพี่แป้งไม่มีปีใหม่ ไม่มีวันหยุด ไม่มีอะไรทั้งนั้น พี่จะตื่นเป็นเวลาของพี่ คือหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่มีไปฉลองปีใหม่ไม่ใช่อะไรนะ แต่พี่เคยนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลา พี่จะนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาตลอด ถ้าพี่ไม่สอนพวกเราพี่ก็ตื่นของพี่ปกติ สวดมนต์ไหว้พระอ่านหนังสือของพี่ปกติ นึกออกไหมนึกออกไหม แต่ถ้ามีคนบอกว่าพี่แป้งก็ตื่นปกติอยู่แล้ว ก็มาทักทายกัน ทักทายกันจะอยู่ ก็อยู่ เอ้ย เฮ้ย ทำไมมีแต่คนขยันน่ะ อยู่กันหมดเลยเหรอ อ้าว ถ้าพูดแบบนี้ก็หยุดไม่ได้ละสิ ถ้าพูดแบบนี้พี่แป้งก็หยุดไม่ได้ละสิใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเฉลยก่อน เพราะวันนี้ทำงานนอกพื้นที่อีกแล้ววันนี้ <laughs> ต้องรีบไป ต้องรีบไปเฉลยก่อนข้อ 142 ในปี 2549 ในการผลิตรถยนต์นั่งเพิ่มจากปี 2548 ประมาณกี่คัน เขาบอกว่า 49 เพิ่มจากปี 48 4 คัน ถามกันตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ ถ้าถามกันตรงๆอย่างนี้ก็ไปดูซิ มันอาจจะไม่มีข้อมูลนะใช่ไหมอ่ะ นี่ ปีรถยนต์นั่ง ดูดีๆนะ ตารางเขาถามเรื่องอะไรเราก็ไปดูตรงนั้น รถยนต์นั่ง อ่ะ เราก็มาดูรถยนต์นั่งปี 49 เพิ่มจากปี 48 เท่าไหร่ อ่ะ 49 เรารู้มีข้อมูล 48 ยังไม่รู้ใส่เป็นตัวแปรไปเลย ยังไม่รู้ ถ้าเรารู้ตรงนี้ เราก็จับตัวเนี้ย ลบตัวนี้แล้วก็ได้คำตอบทันที เราก็ได้คำตอบทันที เพราะว่ามันบอกว่าเพิ่มขึ้นกี่คันไง ก็จับจำนวนคันลบกันเลย แต่สำคัญตอนนี้ก็คือ ตรงนี้ยังไม่มีข้อมูล แล้วทีนี้การหาข้อมูลจากตาราง เราสามารถหาได้ทั้งแนวนอน แล้วก็แนวตั้ง อ่ะ จากข้อนี้จากที่เราวิเคราะห์ ถ้าแนวนอนข้อมูลตัวนี้รู้แล้ว ข้อมูลตรงนี้รู้แล้ว เหลือตัวนี้ที่ยังไม่รู้ หาแค่ตรงนี้หนึ่งข้อมูล มีโอกาสหาได้อ่ะ แล้วถ้าดูในแนวตั้ง ข้อมูลตรงนี้ไม่รู้ แล้วลงมาถ้าแนวตั้งล่ะ เราจะหาด้วยวิธีไหน ก็1 2 3แล้วก็4บวกกันแล้วได้ตัวนี้ใช่ไหม ได้ตัวนี้ แต่บังเอิญตรงนี้ก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็ไม่รู้ มันตั้ง2ตัว แสดงว่าข้อนี้แนวตั้งไม่ได้แล้ว ต้องแนวนอน พอแนวนอนเสร็จตรงนี้เขาบอกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลง อัตราการเปลี่ยนแปลงก็คือเปลี่ยนแปลงจากปี 48 มาปี 49 ร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละ 13แล้วมีเครื่องหมายลบไหมไม่มีคือมันต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมดังนั้นอัตราการเปลี่ยนแปลงตรงนี้สูตรมันมาจากช่องนี้น่ะมันจะมาจากปี 49 ลบปี 48 ส่วนด้วยปี 48 คูณด้วย 100 ก็คือปี 49 เพิ่มขึ้นจากปี 48 ร้อยละ 13 ร้อยละ 13 ดังนั้นเอาข้อมูลปี 49 อันนี้เป็นข้อมูลนะไม่ใช่เอา 49 ลบ 48 นะข้อมูลปี 49 ลบข้อมูลปี 48 ส่วนด้วยปี 48 ดังนั้นปี 48 เรารู้ข้อมูลยังไม่รู้แล้วร้อยละเรารู้ยัง รู้แล้วนะร้อยละเรารู้แล้วดังนั้นเราหาค่า A ได้ไหมได้หาค่า A ได้ก็แทนค่าตรงนี้ ปี 49 ข้อมูลปี 49 จากที่เราดูเราสามารถยุบตัวเลขได้ไหม ยุบตัวเลขได้ไหมยุบให้เหลือสัก3ตัวเนาะ49ตรงนี้เลข7เลข7มากกว่าเลข5บวก1ใช่ไหมบวก1เข้าไปก็ได้150เรายุบให้ได้150เมื่อยุบได้150เราก็เอามาแทนค่าในสูตรที่เราหา49ก็คือตัวนี้ ก็คือ150ลบ48 48เรายังไม่ทราบเราให้เป็น A ไปแล้วเราก็บอกว่า A แล้วก็ส่วนด้วย A คูณด้วย100ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับร้อยละ 13.43 ตรงนี้เป็นทศนิยมเราปัดให้เป็นจำนวนเต็มได้ไหมได้เลข4ก็คงไว้ไม่ต้องทำอะไรอันนี้ก็เท่ากับ13ได้เท่ากับ13เราก็ได้เท่ากับ13ดังนั้นเราก็บริหารจัดการให้หาค่า a ออกมาหาค่า a ออกมาจากตรงนี้ที่เราดู ตัวเนี้ย ส่วนแล้วก็คูณถ้ามันส่วนแล้วก็คูณแบบนี้เราสามารถย้าย a ขึ้นมาตรงนี้ได้นะเพราะอะไร ถ้าคูณ100แบบเนี้ยหมายถึงว่า ตัวนี้เป็นเศษส่วนตัวนี้ก็สามารถปรับเป็นเศษส่วนได้อ้าวให้พื้นฐานไปด้วยสามารถปรับเป็นเศษส่วนได้การคูณเศษส่วนถ้าอยู่ในกลุ่มปิดพี่แป้งจะสอนการบวกลบคูณหารจำนวนเต็มการบวกลบคูณหารเศษส่วนการบวกลบคูณหารทศนิยมใครไม่มีพื้นฐานใครไม่แน่นสอนปูพื้นฐานให้หมดเลยนี่คือหลักการคูณ เศษส่วนหลักการคูณเศษส่วนเอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วนได้เลยดังนั้นเราก็จะได้150ลบ a มันเป็นคู่แบบนี้ให้เราใส่วงเล็บไว้ แล้วก็คูณด้วย100คูณด้วย100แล้วก็ส่วนด้วยเอาส่วนคูณส่วนได้เลย a คูณ1ได้เท่าไหร่ได้ a แล้วก็ได้เท่ากับ13ได้เท่ากับ13พอแบบนี้เสร็จ a อยู่ฝั่งนี้เป็นหาร แล้วเราก็ย้ายขึ้นมาหลักการย้ายข้างก็สอนปูพื้นฐานให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงแล้วตอนเฉลยก็เฉลยแบบละเอียดปูพื้นฐานให้อีกครั้งด้วยตอนเรียน ดังนั้น A อยู่ตรงนี้เป็นหารเอาขึ้นมาฝั่งนี้เป็นคูณ ตรงนี้ก็150ลบ A ลบ A คูณ100เท่ากับ13 A อยู่ฝั่งนี้เป็นหารก็เอาขึ้นมาคูณ ขึ้นมาคูณเสร็จแล้วตรงนี้มันเป็นวงเล็บคูณอยู่ถ้ามันเป็นวงเล็บคูณอยู่เราก็คูณกระจายเข้ามาได้100คูณกับ150ถ้าเอา100ไปคูณเนี่ยถ้าเป็น1กับ0 0เนี่ยเติม0ได้เลย0 2ตัวใช่ไหม เติม0ไป2ตัว แล้วก็เครื่องหมายลบยังอยู่เหมือนเดิมลบ100คูณ a ก็ได้ 100a เท่ากับ 13a จากที่เราดูตัวแปรเหมือนกันตัวแปรเหมือนกัน การบวก และลบตัวแปรก็สอนเรียบร้อยนะพื้นฐานถ้าตัวแปรไม่เหมือนกันจะไม่สามารถบวกกันได้หรือลบกันได้ดังนั้นตัวแปรมันเหมือนกันไหมเหมือนกันสามารถบวกและลบกันได้ใช่ไหมเราก็ย้ายตรงนี้มันเป็นลบ เราย้ายมาฝั่งนี้มันจะได้เป็นบวกตรงนี้ก็15000ยังอยู่เหมือนเดิมก็เท่ากับ113a แล้วก็ตรงนี้จากลบย้ายข้ามมาฝั่งนี้ก็เป็นบวก บวก 100a พอบวก 100a เสร็จแล้ว ตัวแปรเหมือนกันบวกกันได้ไหมถ้าตัวแปรเหมือนกันจับ ตัวแปรมา1ตัวแล้วเอาตัวเลขบวกกันได้เลย100บวก13ก็ได้113แล้วตรงนี้ก็1500เสร็จแล้วเราต้องการ a ตัวเดียวเราก็ย้ายไอ้113นี่ออกจาก a มาฝั่งนี้นะ เราเอามาช่องนี้ได้ไหมเราจะได้ไม่ต้องขึ้นหน้าใหม่ ก็ได้1500 a อยู่ฝั่งนี้แล้วเราต้องการ a ตัวเดียวเราก็เอา113เนี่ยที่มันคูณอยู่กับ a เนี่ยก็มาหาร ได้ a บริหารจัดการออกมาได้เท่าไหร่ หารกันออกมาได้เท่าไหร่ได้ออกมาประมาณ132.7 132.7เราสามารถปรับขึ้นได้ไหมไม่เอาทศนิยมเราจะปัดเราจะทิ้งหรือเราจะเอาขึ้น7เราก็บวก1เราก็ได้133ได้133พอเราได้133เสร็จเราก็เอา133มาตรงนี้133 150กับ133เราก็จับลบกันเราก็จับลบกันแต่2ตัวนี้เป็นตัวที่เรายุบไปใช่ไหมเป็นตัวที่เรายุบไปดังนั้นเราจะทำกลับให้มันมาเป็นจำนวนเต็มเป็นแสนเหมือนเดิมเนี่ยเราทำยังไงเรายุบไปกี่ตัว เรายุบไป3ตัวเราสามารถเติม0ได้ตามจำนวนที่เรายุบไป3ตัวก็เติม0ไป3ตัว ปุ๊บอ่ะตัวนี้เหมือนกันเราหา133มาได้จากการยุบ3ตัวใช่ไหมเราก็เติม0ไป3ตัวปุ๊บนี่เราได้เป็นจำนวนเต็มแล้วจำนวนประมาณค่า จำนวนประมาณค่าของรถยนต์ปี48กับปี49แล้วโจทย์ถามเราว่ายังไง รถยนต์นั่งปี49เพิ่มจากปี48เท่าไหร่ จากที่เราหาข้อมูลมามันเพิ่มไหม อันนี้130,000อันนี้150,000เพิ่มไหมเพิ่มแล้วเราก็จับลบกันเลย จับลบกัน1 5 0 0 0ลบ1 3 3 0 0 0ลบกันออกมา ได้0ได้0ได้0ได้10ได้4 10เอาออก3เหลือ7 4เอาออก3เหลือ1อ่ะ17000แล้วในตัวเลือกล่ะ13 17 20 24อันไหนใกล้เคียง17700ใกล้เคียงกับ1700มากที่สุดเราก็เอาค่าประมาณค่าที่มันใกล้เคียงข้อนี้เราก็ตอบเลยข้อนี้เราก็ตอบเลยโอเคไหมได้คำตอบได้คำตอบ โอ้มีคนส่งคำตอบเข้ามาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมยากไหม ยากไหมไม่ยากเลยไม่ยากเลยใช่ไหมเราต้องรู้ว่าเราต้องใช้สูตรไหน เราต้องรู้ว่าเราต้องใช้สูตรไหนแล้วคำว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงถ้ามันมีคำว่าเปลี่ยนแปลงมันต้องมีการลบกันแล้วเราต้องรู้ตัวเทียบด้วยเขาเทียบกับตัวไหนเขาเทียบกับตัวไหนโอเคไหมอ้าววันนี้ได้ความรู้ตารางมากยิ่งขึ้น พิมพ์คำว่าได้ความรู้ตารางมากยิ่งขึ้นเข้ามา ได้ความรู้เกี่ยวกับตารางมากยิ่งขึ้นพิมพ์เข้ามา วันนี้เราจะจากกันไว <laughs> จะจากกันไวเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปทำงานต้องรีบไปทำงาน สรุปแล้วปีใหม่เราจะอยู่ด้วยกันใช่ไหม สรุปแล้วปีใหม่เราจะอยู่ด้วยกันใช่ไหมแล้วไม่มีใครไปเคาน์ดาวน์เหรอ แล้ววันที่1จะตื่นได้เหรอ <laughs> วันที่1จะตื่นได้เหรอฮะไม่มีใครไปเคาน์ดาวน์เหรอวันที่1จะตื่นได้ไหมอ้าว สำหรับวันนี้ก่อนจากกัน ให้พิมพ์คำนี้เข้ามา พี่แป้งเคยบอกว่าให้เรารักตัวเองใช่ไหม ถ้าคุณรักตัวเองคุณจะอยากให้ตัวเองสำเร็จ ไม่มีใครในโลกใบนี้อยากให้ตัวเองล้มเหลว นอกจากคนที่ไม่รักตัวเองจริงๆเท่านั้นที่จะทำให้ตัวเองล้มเหลว แล้วล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีกไม่มีการปรับแก้ด้วยนะไม่มีการปรับแก้ด้วยนะนับตั้งแต่วันนี้ไปจงรักตัวเอง จงพินิจพิเคราะห์ตัวเองว่ามีอะไรต้องแก้ เราอย่าเพิ่งไปแก้ข้างนอก คุณรู้ไหมชีวิตของคุณเจอกับอะไรบ้าง โน่นนี่นั่น บางคนบอกว่าเจอแต่คนไม่ดี เจอแต่เรื่องร้ายๆ โน่นนี่นั่น เราจะเป็นตัวดึงดูดสิ่งนั้นดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาตัวเรา ความคิดของเราเท่านั้น ดังนั้นจงรักตัวเองให้มาก ทำให้ตัวเองสำเร็จ แล้วจงควบคุมตัวเองให้ได้ โดยเฉพาะความคิดของตัวเอง เมื่อเราคิดบวกเราจะดึงดูด แต่สิ่งที่บวกเข้ามา อันนั้นคือ ในหนังสือในอะไรเขาก็เขียนบอกนะ แต่พี่แป้งบอกเลยว่าพี่แป้งใช้มาแล้ว เมื่อก่อนไม่รู้จักกฎดึงดูดอะไรทั้งนั้น เมื่อก่อนมุมานะต้องทำทุกอย่างให้สำเร็จ คิดอย่างเดียวคือต้องเอาตัวให้รอด เอาตัวให้รอดแล้วพี่คิดแต่ว่าพี่ต้องสำเร็จพี่ต้องทำให้ได้ แล้วท้ายที่สุดยังไงรู้ไหม พี่ก็ทำอะไรพี่ก็สำเร็จนะ เพราะพี่มุ่งมั่นอย่างเต็มที่ พอมาอ่านหนังสือพวกกฎแรงดึงดูดพวกอะไรอ๋อ ก็นี่ไง เราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ แล้วเราก็มุ่งมั่นทำให้มันสำเร็จ นี่แหละ คือกฎของแรงดึงดูด แล้วพี่แป้งเคยบอกว่ากฎของการโชคดี คือกฎแรงดึงดูด คิดอะไรก็จะได้อย่างนั้น คิดบวกก็จะดึงดูดแต่เรื่องบวก แล้วอีกกฎข้อหนึ่งที่อยู่คู่กับความโชคดีก็คือกฎของเหตุและผล อยากได้อะไร ต้องทำเหตุให้มันเกิดผล อยากสอบผ่านก็ต้องอ่านหนังสือมันถึงจะสอบผ่าน นึกออกไหม อยากได้เงินก็ต้องไปทำงานถึงจะได้เงิน ถ้านอนอยู่บ้านเฉยๆบอกอยากได้เงินก็ไม่มีทางจะได้ อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวถึงจะได้กินก๋วยเตี๋ยว นี่คือเหตุ หลักการเหตุและผล อันนี้พี่แป้งบอกเอง หลักการเหตุและผล คุณอยากเป็นอะไรคุณต้องทำให้คุณได้เป็นอันนั้น คุณต้องวางแผนแล้วคุณก็ต้องทำตามแผน เหตุและผลมันจะต้องคู่กัน เหตุจะต้องมาก่อนผลเสมอ แล้วมันจะไม่เกิดขึ้นพร้อมกัน คุณบอกว่าคุณอยากบรรจุ จะบรรจุปีหน้า ปีหน้าค่อยอ่านหนังสือนะพี่แป้ง ปีหน้าค่อยลุย ปีหน้าค่อยตื่น ไม่มีทาง ถ้าคุณมาเริ่มปีหน้า ถ้าคุณเริ่มปีหน้า เหตุก็จะมาอยู่ที่ปีหน้า แล้วผลก็จะเถิบไปอีก ผลก็จะเถิบไปอีก อ่ะ อย่างสมมติว่าปีนี้ ปีนี้ ปีหน้า ปีนี้ ปีหน้า เราต้องทำปีนี้ เราถึงจะได้บรรจุปีหน้า แต่เราไม่ทำ เราจะมาเอาปีหน้าเราบรรจุเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องมาเริ่มเหตุปีหน้า แล้วก็จะได้บรรจุอีกปีต่อไป เหตุกับผลจะไม่เกิดขึ้นพร้อมกัน แล้วผลจะเกิดจากเหตุเสมอ อยากได้ผลแบบไหนทำเหตุแบบนั้น อยากได้ผลแบบไหนทำเหตุแบบนั้น อยากสอบผ่านก็ต้องอ่านหนังสือ เริ่มแรกคือมาฝึกนอนเป็นเวลา ตื่นเป็นเวลากับพี่ก่อน กับพี่ก่อน ความรู้ดีอาจารย์เก่งลูกศิษย์ได้บรรจุทุกคน เยี่ยม โอ้โห นี่คำพูดถูกใจมากเลยนะ คำพูดถูกใจมากเลยนะ แล้วทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยมันอยู่ที่ตัวเรา อาจารย์จะเก่งกาจแค่ไหน ถ้าลูกศิษย์ไม่ฝึกซ้อม ไม่ฝึกซ้อม แล้วจิตใจของลูกศิษย์ด้วยนะวันนี้ไหนๆก็ได้พูดแล้ว จิตใจของลูกศิษย์ด้วยนะชัย เราต้องอยู่บนความถูกต้อง จำพี่แป้งไว้นะ ใครเป็นลูกศิษย์พี่ พี่จะสอนมาตลอด คุณธรรมความถูกต้อง ทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง จิตใจเราจะดี เราจะไม่ต้องไปหวั่นไหวอะไร เราจะไม่ต้องไปกลัวอะไรว่า สิ่งที่เราทำไปมันจะได้รับผลกระทบอะไรกลับมา มันจะไปกระทบกับคนอื่นไหม หรือว่ามันจะส่งผลร้ายกับเราทีหลังไหม ไม่ต้อง เพราะเราคิดตั้งแต่ตอนนี้ ตอนที่เราทำ จงอยู่ในคุณธรรม จงทำในสิ่งที่ถูกต้อง อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน อย่าให้คนอื่นเดือดร้อน ถ้าเราคิดดีทำดี ถูกต้องตั้งแต่ตอนนี้ จะไม่มีอะไรที่เราจะต้องเสียใจในครั้งต่อๆไป แต่จงจำสิ่งที่พี่สอนไว้คุณธรรม และก็ความถูกต้อง คุณธรรมและก็ทำความถูกต้อง ความโลภ เงินทอง อำนาจ ทุกอย่างทำให้คนหลงผิดได้ ทำให้คนทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องได้ แล้วสิ่งที่จะควบคุมพวกนี้ได้คือจิตใจ จิตใจคุณต้องเข้มแข็ง แน่วแน่ แล้วคุณต้องรู้ถูกรู้ผิด คนเรารู้ถูกรู้ผิด แต่ทำ เลือกทำในสิ่งที่ผิด เพียงแค่ว่าคงไม่มีใครเห็น คงไม่มีใครรู้ หรือแค่นิดๆหน่อยๆเอง ไม่ได้กระทบอะไรเยอะแยะ อย่า อย่า พี่จะสอนตลอด โดยเฉพาะลูกพี่ ลูกพี่เนี่ย ตอนนี้ลูกพี่หนักกว่าพี่อีก หนักกว่าพี่อีกความถูกต้องอ่ะ พูดโกหก พูดอะไรไม่ได้เลย รับปากอะไรไม่ได้เลย เพราะพี่สอนลูกมาแบบนั้น รู้ถูกรู้ผิด แล้วหนูอย่าทำเรื่องผิด หนูต้องทำเรื่องถูกต้อง หนูต้องมีคุณธรรม แล้วหนูต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วสิ่งที่หนูกระทำในทุกๆวัน ต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ถูกต้อง มีคุณธรรม มีคุณธรรม การที่เราจะสำเร็จเราจะได้อะไร เราอยากจะได้อะไรที่มันกระทบกับคนอื่น อยากได้เงินเยอะๆ ไปหลอกไปลวงไปโน่นไปนี่ แล้วเขาหลงเชื่อเขาให้เราโน่นนี่นั่น แล้วเราไม่ได้ให้อะไรตอบแทนที่มันคุ้มค่ามันอะไร มันเป็นการหลอกลวงไปทุกอย่างทั้งหมด อันนี้คือพูดให้ฟังเฉยๆว่าทุกอย่างที่เราทำต้องถูกต้อง เป็นลูกศิษย์พี่ ต้องเก่งแล้วก็ต้องมีคุณธรรมนะชีวิตต้องมี คุณธรรม ต้องสำเร็จแบบมีคุณภาพแล้วต้องมีคุณธรรมโอเคไหมโอเคไหมวันนี้ก่อนจากกันใช่คุณธรรมความถูกต้อง ใช่บุ๋มก็อยู่กับพี่มาพี่สอนในกลุ่มในอะไรมา แล้วสิ่งที่พี่เน้นย้ำมากที่สุดคือครอบครัวพ่อแม่คุณต้องรักพ่อกับแม่ให้ได้ 100% รักตัวเอง 100% รักพ่อกับแม่ 100% เป็นคนดีมีคุณธรรมทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง แม้เรื่องเล็กน้อยอย่าไปคิด ว่านิดเดียวเองมันไม่ได้ผิดเยอะ แต่มันจะเสริมให้เราทำผิดไปเรื่อยๆทำให้เราไม่รู้สึกผิด ดังนั้นอะไรที่เรารู้คนมันจะรู้คนมันจะรู้ในใจมันจะรู้เอ้ยไม่ถูกเอ้ยไม่ใช่มันจะรู้แต่อย่าไปทำอย่าไปทำที่ผ่านมาแล้วล่ะไม่เป็นไรมันไปแก้ไขอะไรไม่ได้นับตั้งแต่วันนี้ไปจงมีคุณธรรมทำสิ่งที่ถูกต้องจงเป็นคนที่สำเร็จ แบบมีคุณภาพและก็มีคุณธรรมวันนี้พิมพ์คำนี้เข้ามา ฉันจะประสบความสำเร็จ แบบมีคุณภาพและก็มีคุณธรรมพิมพ์คำนี้เข้ามา ฉันจะประสบความสำเร็จ มีคุณภาพและก็คุณธรรม เห็นไหมอยากล้มเหลวไม่อยากล้มเหลว ไม่ล้มเลิกครับนะ ไม่อยากล้มเหลวไม่ล้มเลิกใช่ตราบใดที่คุณไม่ล้มเลิกคุณสำเร็จแน่นอนสำเร็จแน่นอนอ้าวพิมพ์เข้ามา พิมพ์เข้ามา <laughs> ขยันมากครับ ใครเนี่ย เด็กวัดคนหลังสวน เอ๊ะเราเคยพิมพ์ชื่อเล่นบอกพี่อยู่นะเอ้ยพี่จะไปแล้วพี่จะไปแล้วไปทำงานเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันเหมือนเดิมพิมพ์คำนี้เข้ามา มาอยู่กับพี่เป็นน้องพี่เป็นลูกศิษย์พี่ จงเป็นคนที่มีคุณธรรม รักตัวเองให้มากรักพ่อแม่รักครอบครัว แล้วส่งต่อความรักไปให้สังคม จงมีคุณธรรมจงเป็นคนดี อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน นะเราทำในสิ่งที่ถูกต้องไว้เราทำสิ่งที่ถูกต้องไว้โอเค ประสบความสำเร็จแบบมีคุณภาพและคุณมีคุณธรรมเยี่ยมเยี่ยมนี่แหละนี่แหละขนาดกพ.ตอนนี้เขายังกำหนดลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเลยแค่การที่ดีเลยแต่เราจะดีได้เริ่มจากจิตใจเราอย่าไปวอกแวกอย่าไปโลภมากอย่าไปโน่นนี่นั่นอย่าไปหวังผล ในโลกใบนี้มันต้องมีการตอบแทนทุกอย่าง ในโลกใบนี้มันต้องแลก คุณอย่าไปคิดว่าคุณทำแบบนั้นแล้วคุณได้แบบมาง่ายๆโน่นนี่นั่นโดยการไปเอาเปรียบคนอื่นโน่นนี่นั่นไม่ได้ไม่ได้อย่าทำอย่าทำคุณจงให้อย่างเต็มที่คุณจงให้มากกว่าที่คุณได้ คุณจงให้ ให้มากกว่าที่คุณได้ ให้คุณคิดแบบนี้เลย แล้วคุณต้องให้ในสิ่งที่ถูกต้อง คุณต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในชีวิตคุณจะไม่มีอะไรมาแผ้วพานคุณได้ จิตใจคุณจะเข้มแข็ง คำพูดคำจาของคุณจะชัดเจน จะไม่มีทางมาพูดกลับไปกลับมาหล่อๆแหละๆจำคำพูดตัวเองไม่ได้ วันนั้นฉันพูดอะไรวะ ฉันได้โกหกเพื่อนไปเรื่องเนี้ย แล้วความจริงคืออะไร จะไม่มีทาง คำพูดจะชัดเจนตลอด คำพูดจะชัดเจนตลอด จงเป็นคนที่สำเร็จแบบมีคุณภาพและก็คุณธรรม เยี่ยม ไปแล้วจริงๆ พรุ่งนี้มาเจอกันจ้ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ